คุณเสมียนสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ถามเรื่องอะไรครับ
อืม
จะสอบถามเรื่องที่ว่าแม่น่ะคือว่าดิฉันเป็นลูกคนโตเนาะทีนี้แม่น่ะ มีลูก4 คนแต่ว่าเสียชีวิตไป2เหลือ2แล้วก็
เดี๋ยวถามก่อนเดี๋ยวตอบที่ถามดีกว่าครับนะ
ค่ะค่ะ
อันนี้จะถามเรื่องมรดกแสดงว่าเจ้ามรดกตายแล้วใช่ไหมครับ
จ้าพ่อตายแล้วค่ะเหลือแม่
พ่อเสียเหลือแม่นะครับพ่อแม่จดทะเบียนสมรสกันไหม
จดทะเบียนสมรสด้วยกันค่ะ
แล้วมีลูกกี่คน
มีลูก4 คนเสียชีวิต 2
สี่คน แล้วคนที่ตายมีลูกไหม
มีค่ะ
มีนะคนที่ตายทั้งสองคนก็มีทายาทนะโอเคก็นับสี่เหมือนเดิมนะนับสี่
ค่ะค่ะ
ทีนี้จะถามว่าไงจะถามว่าไง
ถามว่าแม่น่ะคือว่าเอาหลักฐานโอนให้น้องสาวดิฉันน่ะแล้วก็ให้น้องสาวโอนให้ลูกของเขาหมดเลยและแม่ก็ไม่ได้ด้วยค่ะ
เป็นทรัพย์ของอันนี้เป็นของพ่อใช่ไหมพ่อที่ตายใช่ไหม
ค่ะ
อืม
พ่อแม่จดทะเบียนสมรสกันมีทรัพย์สินนะครับ
แม่
แล้วพอแล้วก็แต่ว่าโฉนดเป็นชื่อแม่มั้งสงสัย
ค่ะ ชื่อของพ่อแต่ว่าแม่เป็นผู้จัดการมรดกแทนพ่อเฉยๆค่ะ
น่าจะแม่เป็นผู้จัดการมรดก
อ๋อแล้วแม่ไปโอนให้กับน้องสาวแล้วคุณไม่ได้เลย
โอนให้น้องสาว
ค่ะให้น้องโอนให้ลูกของเขาต่ออีก
อืม
ลูกสี่ลูก ค่ะ
ผู้จัดการก็ทำไม่ถูกแล้วถ้างั้นถ้ามันเป็นสินสมรสนะเป็นสินสมรสของพ่อกับแม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าสมบัติ
เอาอย่างนี้นะ คุณเสมียนเอางี้นะผมบอกให้คุณรู้สิทธินะและที่เหลือไปจัดการเอา
พ่อ ค่ะ ค่ะ
ให้รู้ว่าพ่อกับแม่เนี่ย
ค่ะค่ะ
มีสินสมรสนะครับเป็นที่ดินใช่ไหมแปลงหนึ่งนะ
ค่ะ ที่นาค่ะที่นา10 ไร่ค่ะ
นั่นแหละเป็นที่นาแปลงหนึ่งนะครับพอ
ค่ะ
พ่อตายไป นะครับ
ค่ะ
ทรัพย์สินตรงนี้แบ่งครึ่งทันทีแล้วครับครึ่งหนึ่งเป็นของแม่แม่เอาไปก่อนนะแม่จะให้ใครเรื่องของแม่เป็นเรื่องของแม่ส่วนอีกครึ่งหนึ่งของพ่อที่ตาย
ค่ะ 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 ค่ะ
มีลูกสี่คนใช่ไหมสองคนตายไปลูกเขาหลาน
ค่ะ
ก็มารับแทนนะเข้าใจแล้วตรงนี้นะ
ค่ะเข้าใจค่ะ
แล้วก็แม่ก็มารับอีกหนึ่งส่วนเพราะงั้น 4 บวก
ค่ะ
1เป็น5เอา5มาหารที่10ไร่นี้ครับก็ได้คนละ2ไร่ แม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปโอนในฐานะผู้จัดการมรดกให้กับลูกคนใดคน
ค่ะ
คนใดคนหนึ่งอืม
หนึ่ง ลูกที่เหลือมีสิทธิ์ทักท้วงเพราะว่ามันเป็นทรัพย์ของพ่อที่ตาย พอเป็นพ่อตายไปปั๊บมันก็เลยเป็นมรดกแต่ถ้าพ่อแม่ยังไม่ตายลูกไม่มีสิทธิ์จะไปทักท้วงทั้งสิ้น
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะเข้าใจค่ะ
เพราะงั้นเธอพอรู้สิทธิ์ตรงนี้แล้วก็ไปคุยกับแม่เสียว่าแม่จะโอนให้ลูกคนเดียวไม่ได้นะฉันมีสิทธิ์นะของพ่อนี่ฉันมีสิทธิ์ลูกมีสิทธิ์ ถ้าไม่โอน
คุณถนอม คุณธนามค่ะเพราะว่าแม่กับดิฉันนะคือว่าผิดกันแล้วเพราะว่าเขาไปโอนให้หลานดิฉันก็คือว่าผิดกันไปแล้วทีนี้คุย
ผิดใจกันอีก
นี่ไงนี่ไงผมถึงบอกว่าคุณต้องไปคุยกันไงไปคุยกันเองพอคุณรู้สิทธิ์แล้วบอกว่านี้ถ้าแม่ไม่โอนกลับมาถ้าแม่ไม่โอนกลับมาหรือน้องไม่โอนกลับมาเนี่ยคุณมีสิทธิ์ที่จะไปทักท้วงไปฟ้องเพิกถอนการโอนตรงนี้ได้ใช้สิทธิ์ทางศาลได้แต่เป็นแม่ลูกกันนะคุณอย่าผิดกันสิกับแม่นะ
ได้
อืม
ยกมือไหว้แม่ไว้สูงๆคุยกันยังไงก็แม่เราถ้าตกลงกันไม่ได้คุณอยู่ศรีสะเกษไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์ให้เชิญแม่เชิญน้องไปพบกันให้เขาไกล่เกลี่ยให้หาคนกลาง
ดิฉันก็ ค่ะ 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 ค่ะดิฉันขอถามอาจารย์ถนอมหน่อยหนึ่งดิฉันกำลังเดินกำลังใส่ทำเรื่องขึ้นศาลเรียบร้อยแล้วทีนี้เขานัดขึ้นศาลวันที่1 สิงหาค่ะ
คุณฟ้องใครฟ้องแม่
ก็ฟ้องแม่ฟ้องเพื่อถอนดึงออกมาแบ่งใหม่ค่ะ ถูกไหมคะ
แล้วอัยการเขาฟ้องให้เหรอหรือคุณฟ้องเอง
ก็แม่ไปโอนให้อย่างนั้นก็ดิฉันก็ดำเนินไปปรึกษากับอัยการอัยการบอกว่าแม่เขาเป็นคู่สมรสของพ่อเขามีสิทธิ์ให้เขาไปก่อนหลักฐานจุดนี้ถ้าเขาไม่เป็นธรรมเขากลับเขาก็แนะนำมาอย่างนี้ค่ะ
ก็ตรงกันนั่นแหละเพราะฉะนั้นก็ขึ้นศาลวันไหน
ขึ้นศาลวันที่1 สิงหาค่ะ
1 สิงหารอไปขึ้นศาลคดีนี้ศาลจะไกล่เกลี่ยก่อนครับดังนั้นแหละไกล่เกลี่ยในศาลเพราะไกล่เกลี่ยปั๊บแม่จะรู้สิทธิ์เลยว่าสิ่งที่แม่ทำแม่ทำไม่ถูก
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะค่ะค่ะ
แม่ทำไม่ถูกใช่ถ้าแม่จะยืนยันทำอย่างนั้นปั๊บเนี่ยมันกลายเป็นว่ายักยอกทรัพย์มรดกเด้
อืม
นั่นแหละก็ดิฉัน
พี่น้องที่เหลือไม่ได้ใช้เลย
แต่ว่าคุณเสวียนผมต้องบอกคุณว่ามันก็คุณเป็นลูกของแม่นะเพราะฉะนั้นก็ก่อนจะตัดสินใจทำยังไงก็
ค่ะ ค่ะ
แม้จะไม่ได้เลยนะแต่อย่างน้อยก็ต้องถือว่าแม่นะแม่นะสำคัญที่สุดนะคุณเสวียนนะใส่ดอกจันไว้ตรงนี้หน่อยเอาเถอะคุณรู้แล้วล่ะคุณไปฟ้องศาลแล้วคุณรู้แล้วจริงๆไม่ควรถามด้วยซ้ำไปเพราะไปถึงศาลแล้วนะครับโอเคนะสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ไม่ขอถาม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอาค่ะ
อืม
อืม